เมื่อ1 ปีก่อน สะพานทองแดง ประมาณ2 ปีก่อนน่าจะได้ ที่ฉันเคยมาย่างเนื้อกับพ่อที่นี่ ตาแก่ที่ปกติจะทำหน้าทะเล่น ลือ ไม่รู้สินะ อยู่ๆก็ทำหน้าจริงจัง ซึ่งไม่เข้าเอาซะเลย แล้วก็บอกกับฉันว่า โรงเรียนก็คือสังคมขนาดเล็ก โย่คิมกู ฉันได้ยินเรื่องของชเวมินเจแล้วล่ะ เสียใจด้วยจริงๆนะ ไม่คิดเลยว่ามันจะไปแล้วไปเลยจริงๆอ่ะนะ แต่ก็ละ ทำไงได้ล่ะ สภาพแบบนั้นคิดว่าจะรับมือกับพวกเราได้กันเหรอ เพราะงั้นเลิกขัดขีดแล้วคลานมาอยู่เบื้อง หลังล่างฉันซะ อย่าเห่า ชื่อมินเจด้วยปากสกปรกสกปรกของแกนะ ไอ้นักเลงหัวไม้ แล้วก็จะให้เสือไปอยู่ใต้หมาข้างถนนได้ยังไงล่ะ พูดด้วยดีๆคงไม่รู้เรื่องจริงๆสินะ ตึก เด็กๆ ไปฉีกมันเป็นชิ้นๆซะ ยาปลาใหญ่กินปลาเล็ก ผู้ที่อ่อนแอก็จะโดนจับกินหรือผู้ที่ แข็งแกร่งกว่า ฉันจะเอาตัวรอดจาก สังคมขนาดเล็กนี้ให้ดู ฟัง ปาก ใช่แล้ว ฉันก็คือ คนที่เชื่อมต่อความมุ่งมั่นแห่งเสือขาวฝั่งตะวันตก ฉันเป็นหัวโจกของเขตนี้ หัวโจกเขียนวาดขององค์แทกของจงเทก ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องหัวโจกนะครับ ก็ จะมีต่อนะครับ